สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ และวันนี้ที่ที่ Skill Up Center ค่ะเป็นมุมใหม่
Skill Up Center ค่ะ
ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน
อืม เพราะว่ามันต้องนั่งกับพื้น
มันนั่งกับพื้นมุมนี้นะคะ
เออ
แล้วก็แบบวันนี้เรามา unbox
unbox จริง
จริงๆ ของเล่นจริงๆ ได้แต่เมื่อวานอยาก unbox นะแต่ว่าก็เรามา
ๆอืม
unbox หน้ากล้อง แล้วก็วันนี้งานหนักมาก
มา
ถ้าดูน่าจะรู้ว่างานหนักมากกว่ากว่าจะได้มา
เหนื่อยมาก
unbox เนี่ยแบบตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไม่ทัน
จะดูไหมจ๊ะ
จะจะดูไหมจ๊ะ
เออ
โอเค ในนี้เป็นบอร์ดเกม My Little Scythe
อื ม เอาอีกแล้ว
เห็นครั้งแรกเราปิ๊งเลยกติกาเกมนี้
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องซื้อให้เหมาะกับโรงเรียน เราก็ต้องซื้อ My Little Scythe ถึงแม้จะซื้อไซส์ตัวพ่อก็คง
อืม พ่อก็ไม่ได้
ไม่ได้
จะโหดไป
แล้วก็ตอนแรกเราคุยกันเนาะ แต่ว่าขอเมาส์นานนิดนึงตอนแรกเราคุยกันว่าเดี๋ยวเทปเนี้ยเราจะแบบหน้าสด
อืม หน้าสด
unbox
อืมทุกวันนี้ก็คือเหนื่อยเหนื่อยสดละ
ไม่ได้ มีมีเด็กมีเด็กมาเรียนไม่ได้
เรียนอืม
เราเราหน้าสดไม่ได้ แล้วก็จริง ๆ แล้วเราอยากให้สนใจที่ของ
อ๋อไม่ใช่สดใสที่เราทำอย่างกับสวยมาก
สำเนียงก็สวยมากเอาไม่เสียเวลาอะ
อ่ะ มา
เพราะก่อนหน้านี้เสียเวลา
เสียเวลาแล้วจ้ะ
เสียเวลาเสียเวลาจ้ะ
อันนี้คืออันจริง ๆ แบบแบบไม่ได้แกะมาเลยอะคือมาถึงปุ๊บก็คือแบบอืม
เออไม่แกะจริง ๆนะ
ยังไม่ได้กดรับเขาด้วย
ยังไม่ได้กดรับด้วยเพราะว่าต้องได้นี่ก่อนถึงจะต้องกดรับนะจ๊ะ
ก็ต้อง ต้องกดรับแล้วจ้ะ
กดรับนะจ๊ะไอ้นี่ไปเออมา
อ่า โอเคโอ้ย
อุ้ยกระดาษหนังสือพิมพ์เกาหลี
หนังสือพิมพ์จ้ะ อันยังฮาเซอุ้
อุ้ย
ย
ไม้มันไซส์เดียวกับแควก
อ๋อ โอเค
โอเค อ่ะอ่ะดูดูข้างในก่อน
เย้
ชื่อไทยชื่อสงสงครามสัตว์ซน
ซน อืม
มาเอาออกมาเลยไปมา
เอาความอย่างนี้เลยเหรอ
พร้อมเลย
โอเคไม่มีอะไรข้างในแล้วเด้อ
หนักอยู่นะ โอเคที่ปิ๊งอันเนี้ยเพราะว่าแบบด้วยกติกาแล้วก็ miniature ของตัวแล้วก็แบบคุณภาพของ component ละกันเลยแบบซื้อ
อืม ใช่ใช่ มันมีความแบบหลาย ๆ อย่างที่ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเอามา adapt กับโรงเรียนได้
เออใช่เพื่อนจะ reuse ไหมจ๊ะ
อืม
จะได้แบบตัดแบบระวังนะจ๊ะ
ขอรีวิวด้วยก็ได้จ้ะ
ได้ได้ได้จ้ะได้จ้ะวันนี้เด็กมาเรียนกับเราแบบว่าพูด
อืม
จ้ะ
เด็กพูดจากกับเรา
พูด
เราก็เลยแบบ
สวยสวยไหมจ๊ะ
เออ เราก็เลยแบบเด็กระบายสีแต่ระหว่างที่ตัดกระเมาเนาะ เด็กระบายสี
เออ เออ
เด็กเล็ก ๆ ก็จะแบบสองขวบนิด
เอาจริงๆเราไม่คาดว่า เราไม่คิดเลยว่าเด็กแบบเล็กขนาดเนี้ยจะมาเรียน
ๆขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเขาก็ระบายสี แล้วเขาก็โชว์หันมาหาเราถามว่าสวยไหมจ๊ะ <laughs> เราก็เลยได้ว่าจ๊ะ <laughs> ก็เลยติดติดคำนี้มา
ก็เลยติดติดติดเออ
ติดไปหนึ่งวัน
ใช่เอ้ยจริงๆอะถ้าเราทำคลิป unbox ก่อนหน้า อุ้ยมีหลายเกมเลยที่แบบ unbox ได้แต่แบบว่าเออตอนนั้นนึกไม่ถึงจ้ะแล้วก็คิดว่าใครจะดูเราจ้ะ
อืม ใช่ อืม แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมี unbox นะอีกประมาณ
เออ
สองเกมไม่ไม่ไม่มันมีมันมีสองเกมกับอีกภาคเสริม
สองกล่องเลย สาม อ๋อสามของเขาเหรอ
ของ ไม่ของเขาไงที่เขาซื้อมาแต่มันรอพี่เขาไง
อ๋อเออใช่ใช่ใเออ
เอ
นี่นี่นะจ๊ะ ให้เขาให้เขาห่อปกมาให้ด้วยเออหุยหนักมากหนักหนักอยู่ในใบสำหรับกล่องแค่เนี้ย
อืม มาด้วย อู้หนักหนักกว่านี้อีกอะคิชลัส
โอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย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 
อึ๊บ อึ๊บเอ้ยเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ย
เดี๋ยวเราดูข้างในก่อน
โอเค
ข้างในมีอะไรบ้างจ๊ะ
มี
แปลไทยแล้วนะคะประเด็น
เอออันนี้แบบเป็นแปลไทยเนาะ
ประเด็นคือเกมเนี้ยอยากให้เด็กอ่านก็เลยแปลไทยเอาหนังสือ ติด
ติด
ติด โอเค
ปกติโรงเรียนเราจะมักจะเป็นภาษาอังกฤษและส่วนใหญ่
ภาษาอังกฤษ
แต่ว่าบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยกติกามันเยอะอะไรแบบเนี้ยเราก็จะหรืออยากให้เด็กอ่านหรือส่งเสริมการอ่านเราก็จะเป็นภาษาไทยบ้างก็มี
ไทย วีไปอันนี้ trophy เหมือน พีเอส
อื
โฟร์
ม
บันทึกความสำเร็จน่ะเล่นได้ว่าที่ไหนผู้ชนะคนแรกในการเล่นเกมด้วยผู้เล่นต่างๆอ่าเหมือนเหมือน
สำเร็จ อืม
trophy ใน พี เอสปิงปิ
เออวิ่งวิ่งข้างบนข้างบนตึง
งปิง ข้างบนเออ ผู้เล่นคนแรกที่รับถ้วยรางวัลครบสี่ถ้วยตอนจบเกมของแต่ละปี
อืม
เออคนแรกของแต่ละปีเลยนะ
แจกเอกสารไหม
ใช่ใช่ใช่เขาจะต้องถ่ายเอกสารเพื่อให้เด็กเขียนอะไรเราก็ต้องเก็บไว้
เรา เราอืม เออ
แล้วก็นี่ miniature สัตว์แล้วก็แนวทางการระบายสี
ระบายสี
เพราะว่ามันจะมาตัวเปลือยๆอะนะ
น่ารักจังเลย
อุ๊ยอันนี้การ์ด
อันนี้ที่ไว้เล่นเนาะเป็นแบบ
ไว้เล่นเออไว้เล่นหกคน
คน
แต่ถามว่าคาดหวังว่ามันจะหนากว่านี้ไหมก็คาดหวังนะไป
เออว่ะเออนึกว่ามันจะเป็นกระดาษแบบหนากว่านี้หรือเป็นแบบแข็งไปเลยอะไรเงี้ย
บอดบอดบอด
เอออันนี้ค่อนข้าง
บางบาง
อืมปองแปง
ผิดผิดอย่างที่คิดนิดนึง
อืม
แล้วก็นี่พวก tile ต่างๆไว้เดี๋ยวเราไปแกะกันเออ
ต่าง แบบอืมอันนี้เราก็แค่มา unbox เนาะ
เรา unbox ให้ดูก่อนโอ้โห
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะโอ้
โอ้ ไป
โอ้เสียงเราจะสูงไปไหนเนี่ย
ไป
อุ้ยน่ารักมาก
ตัว miniature ในแต่ละตัวนะคะ
เอ้ยอันนี้ดีมากอันนี้น่ารักแบบ เออนี่น่ารักเลยอ่ะ
เออ แล้วก็มีพวกแบบการ์ด
โอ้อืม
การ์ดสัตว์แอบแฝงทั้งหลาย
ก็มีพวกแบบ
แอปเปิล
อืมแอปเปิล
ไปเพจไปต้องชอบ
โอ้ยดีมากอยากเอาไปทำเครื่องประดับเลยอ่ะเนี่ย
เออ ตัวเดิน
ขโมยเอาไปทำเครื่องประดับ
ตัวเดิน อ่ามี
มาหมดแล้วแล้วก็มีลูกเต๋า
แล้วก็มีลูกเต๋าอีกห้าลูกอุ้ยใส่ซองแพ็คมาอย่างดีมากมาย แล้วก็ในเนี้ยเก๋ตรงที่แบบบอกเลยว่าอันไหนเก็บตรงไหนอ่ะ
เออ
ไปเห็นเห็นรอยพิมพ์ปะ
เออใช่ใช่ อืม ค่อนข้างน่ารักแบบน่ารักเลยอ่ะ
เออ เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยจบแค่เนี้ยแหละ เดี๋ยวเราสองคนจะไปเล่นแล้วแล้วเจอกันใหม่ใน
อืม เล่นแล้ว
unbox ครั้งหน้าสวัสดีไปก่อนนะคะ
อังหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย